โหตื่นเต้นมากเลยฮะตื่นเต้น เมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นฮะเมื่อคืนทักหาน้องๆทุกคนผมพูดจาไปแบบซาบซึ้งมากเลยฮะ ไม่เหมือนกันฮะแต่ละคน แล้วก็ เมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่โหแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยฮะมันรู้สึกว่า เหมือนผมก็ทำ กันเงียบๆกันอยู่แค่นี้แล้วจนถึงวันนี้มัน โหมันดูมีคนแบบ ให้ความสนใจเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตื่นเต้น
เออ
สุด
เออ
อ่ะโทรหาไปหาโทนี่ว่าไง
ครับ โอ้ยยาวฮะ ซึ้งเลยตอนนี้ตอนนี้บอกซึ้งเลย
เป็นพารากราฟ
ๆซึ้งเลยครับ
โทรตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ไม่พิมพ์ไปฮะพิมพ์ไปพิมพ์หาทุกคนฮะครับ ครับ
เหมือนเขียนจดหมายอะค่ะ
ใช่ใช่ฮะ
ไม่เขียนจดหมาย
เอาเป็นว่าก็คือตื่นเต้น
อยากอยากบอกน้องๆอยากบอกความรู้สึกน้องๆก่อนที่หนังมันจะเข้าอะฮะครับ
ว่าว่าแบบเราเยี่ยมมากเลย
ว่าแบบขอบคุณทุกคนอย่างเงี้ยฮะแบบผมผมดีใจมากที่แบบทุกคนเป็นส่วนหนึ่งใน ในเรื่องเพื่อนไม่สนิทเนี้ยฮะ ครับ
คอมเมนต์หลังจากที่ปล่อยตัวอย่างไปเป็นไงบ้างคะ
ก็อันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันฮะ ครับอันนี้ก็ คอมเมนต์ก็ตื่นเต้นเหมือนกันฮะ
ยังไงคะแบบว่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างมาได้
เอ่อ ก็ ก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคือผมขอสารภาพว่าผมดูน้อยมากเลยฮะครับ เป็นไงบ้างใบปอ
ค่ะ
พระนางว่าไงบ้างคะคอมเมนต์หลังจากแบบปล่อยตัวอย่างไป
คอมเมนต์ก็จริงๆก็ดีนะครับผมเห็นหลายคนเขียนเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ดู trailer แล้วแบบซึ้ง
ใช่ค่ะ
น้ำตาไหลก็รู้สึกดีใจแต่แบบเออไม่อยากให้คิดว่ามันเป็นแค่หนังเศร้าอะครับคือมันมีแบบหลายอย่างรวมกันครับไม่ใช่แค่แบบเออหนังเศร้าล้วนๆ
ก็ไม่ใช่หนังผีด้วย
ไม่ใช่หนังผีแน่นอนครับไม่มีผีสักตัว
<laughs> ไม่ใช่หนังผีค่ะ
นะฮะ
แต่ว่า
อืม ใช่ครับผม
ใช่ค่ะครบรสค่ะ
ต้องมาดูถึงจะรู้ครับ
อ่ะใบปอค่ะพี่สาวว่าไงบ้างคะ
ค่ะพอตอนที่ปล่อยตัวอย่างไปคือจริงๆหนูก็เพิ่งได้ดูตัวอย่างก่อนที่จะปล่อยไม่นานเท่าไหร่ค่ะตอนที่เราดูกันครั้งแรกก็แบบ ก็รื้นอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็หวังว่าผู้ชมจะชอบค่ะพออ่านคอมเมนต์ feedback ส่วนใหญ่ก็ไปในทางที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีค่ะอยากให้ทุกคนรักรักหนังเรื่องนี้เหมือนที่พวกเรารักค่ะ
ไหนๆพูดถึงตัวอย่างที่ขอควรถามเนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้ตอบแบบรวมๆทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องฉากที่ปล่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ครับ
มันมันเป็นยังไงบ้างคะดราม่าหรืออะไรคะ
ก็ คือตัวผมอะ คิดว่าอันนั้นน่ะมันเป็นตัวอย่างหนังฮะ มันก็ตัดมาเพื่อความมัน ด้วยอะฮะคนทีมที่ทำแต่ว่า จริงๆแล้วในเรื่องอะฮะ ตอนที่ผมเขียนนะ ผมรู้นะฮะว่าการต่อยหรือทำร้ายผู้หญิงนี่แม่งแบบเลวร้ายมากอะฮะ แต่ มันจำเป็นที่ตัวละครพระเอกอะมันต้องทำสิ่งที่แบบ ชั่วร้ายขนาดที่ มันจะไม่มันจะละอายไปทั้งชีวิตแล้วมันจะไม่กล้าพูดกับใครอีกเลยอะฮะ
เป็นเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่อง
ใช่ครับมันมันมันต้องผมอยากให้มัน แรงพอที่จะ ที่จะ drive ไอ้ตัวนี้ไปได้อะฮะ ที่ที่มันจะรู้สึกผิดแล้วมันจะละอายใจไปทั้งชีวิตอย่างเงี้ยฮะ
แต่อยากให้ไปดู
ใช่ก็มันก็มีที่มาที่ไปของมันนะฮะก็ วันนี้ก็จะได้ดูกันแล้วอะ แต่แต่แบบ ทั้งผมแล้วก็น้องๆอะก็รู้กันว่ามัน
ไม่ควรไม่สนับสนุน
ใช่ใช่ฮะครับ
เพื่อนบ้างค่ะความรู้สึกบ้าง
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ วันนี้ได้จะได้ดูผลงานที่ตัวเองแบบว่า เรียกว่าไงอะตั้งใจแล้วก็ทุ่มเท
คือในเรื่องตัวอย่างบอกแล้วว่าเราคุยอะเนาะแต่ว่าในหนังก็จะได้เห็นเราตลอดเนาะ
ครับ คือ เราอาจจะตุยแต่เราจะฝากอะไรไว้กับ เพื่อนๆ ก็ต้องไปรอติดตามนะครับ
ฝั่งนู้นค่ะ
ค่ะฝั่งนี้ค่ะ วันนี้ก็จริง ๆ เป็นวันที่หนูว่าทุกคนตื่นเต้นหมดค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันที่เหมือนที่พี่ต้าบอกว่า เราทำกันมาอย่างเงียบๆมานานแล้วก็ดีใจที่ เขาเรียกว่าอะไรภาพในจินตนาการที่พี่ต้าจินตนาการกับมันมาเป็นปีเนี่ยวันนี้มันจะออกมาเป็น ตัวละครที่มีชีวิตเคลื่อนไหวได้ แล้วก็นำสู่สาธารณะให้ทุกคนได้เห็นในวันนี้ ซึ่งพวกหนูก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่มีใครได้ดูเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นวันที่พวกเราทั้งหมดดูผลงานของมัน แล้วก็เป็นวันที่มีความสุขค่ะ
ต่อธนภพ
ครับ
ต่อธนภพ
ครับ
แซวว่าต่อธนภพว่าไงบ้าง
ว่า
แซวเฉยๆอ่ะ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นฮะ ครับ แล้วก็ดีใจครับ ครั้งแรกได้ดูหนังพร้อมเพื่อนๆกับพี่ๆครับ
ตื่นเต้นเลเวลไหน
ร้อยห้าสิบ
คาดหวังอะไรได้ไหมคะช่วงนี้หนังไทยกำลังบูมเลย
ผม ผม ผมรู้สึกดีมากเลยฮะที่ที่ตัวเรื่องเพื่อนไม่สนิทมันได้เป็น ส่วนหนึ่งในช่วงเนี้ยฮะ จริง ๆ แบบไอ้เรื่องที่ผมจะเล่าอะฮะไอ้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะผมว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆอะฮะแล้วแล้วผมดีใจมากเลยที่มันได้อยู่กับพวกเรื่องแบบ ธี่หยด สัปเหร่ออะไรในช่วงนี้ที่ ที่คนกำลังให้ความสนใจหนังไทยอะฮะ แล้วก็รู้สึกว่า อยาก อยากให้สนับสนุนทุกเรื่องเลยนะฮะ เพราะว่ามันแบบ ผมผมเชื่อว่าทุกเรื่องเขาตั้งใจทำ จริง ๆอะฮะเพราะว่า ไม่ไม่แพ้พวกเราแน่ๆอะเออแล้วแล้ว ดีใจฮะที่ได้เป็นแบบไอ้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะมันเป็นส่วนเล็กๆที่มันอยู่ในช่วงเนี้ยฮะ เฮ้ยพูดพูดเริ่มพูดพูดเริ่มวนแล้วอ่ะพูดเริ่มวนแล้วอ่ะมึงต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ตัดจบให้หน่อยเลย
เราสักกี่ร้อยล้านดีคะ
โหไม่ไม่ไม่กล้าคิดเลยฮะไม่กล้าคิดเลยฮะหรือหรือมึงคิดป่ะ
อาจจะมีบ้างครับเพราะช่วงนี้หนังไทยบูมแต่ว่าสุดท้ายแล้วคืออยากให้แบบดูแล้วชอบกันมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราถ่ายเรื่องนี้เราเรามีแต่ความสุขอะพี่
หมอธนภพครับ
คือเราตื่นแต่เช้าก็จริงแต่แบบมันไปด้วยความสุขอะแล้วก็หวังว่าแบบคนดูเรื่องนี้เสร็จแล้วแบบจะมี feeling นั้นเหมือนกัน
เอาจริงวันนี้มันหายเหนื่อยเลยมากพี่อ่านเพราะว่า ถ่ายกันมานานหลายเดือนเออ
จริงจริงๆคือวันนี้ไม่ได้เป็นการหายเหนื่อยฮะ
มันหายเหนื่อยมันหายเหนื่อยมานานแล้ว
มันมันหายมันหายเหนื่อยสักพักแล้วจริงๆผมผมทำเสร็จมาสักพัก ใหญ่ๆนานมากแล้วฮะแต่แต่วันนี้มันเป็นความแบบ
ตื่นตันตื่นเต้นตื่นตันตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากกว่ามากกว่าตื่นเต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เท่านั้นเลยหายเหนื่อย
เออตื่นตื่นเต้นฮะแล้วแล้วแบบ ผมผมส่วนตัวผมขอบคุณแบบน้องๆมากๆเลยจริงๆฮะทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ แบบเพราะ เออผมผมภาคภูมิใจในเรื่องนี้ฮะแล้วผมรู้สึกว่าน้องๆเขาเต็มที่กันมากเลยทีมงานเขารักหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยระหว่างที่ผมทำมารู้สึกดีมากเลยครับ
ต้องฝากบอกว่าแบบเออคนดู ใช่ต้องมาดูเรื่องนี้กัน
ผมผมฝากใช่ป่ะฮะ
อ่าใช่
ครับ
ทุ่มเทมาก
เอาฝากแล้วนะ
เอาเลยฮะ
ฟังเลยค่ะ
คาดหวังนะ
คือ คือ ผมรู้สึกว่า มาดูเรื่องเพื่อนไม่สนิทในโรงหนังอะฮะ เราเราจะเดินออกจากโรงไปด้วย ด้วยความรู้สึกที่ดีแน่ๆฮะผมว่ามัน มันไม่ได้เป็นความเศร้านะฮะแต่ว่าผมว่ามันจะซาบซึ้งในความรู้สึกผมนะฮะแล้ว แล้วไอ้เรื่องเล็กๆเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เราคิดถึงใครสักคนในชีวิตอะฮะผมผมเชื่ออย่างนั้น เข้าโรงแล้วครับ
เอ้
ครับ
ย
อ่ายี่สิบหกตุลาคมฮะ ครับ
ดูแล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ให้พวกเราได้รับรู้ด้วยนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กเพื่อนไม่สนิทด้วยครับ
อ่าใช่
ค่ะ
รอดูอยู่ครับผม
รออ่านอยู่ครับ
เข้าไปอ่าน
รออ่านคอมเมนต์อยู่ครับ
รออ่านใช่
อุ้ย
เอ้ย
กูไม่กล้าอ่าน
เมมมาแล้วที่แบบ
เดี๋ยวอ่านแทน
โอเค
เมมแล้วหลังจากวันเนี้ย
เดี๋ยวอ่านแล้วบอกให้
ไม่พี่อยากรู้ว่ามีแบบคุยกันไหมแบบถ้าทุกร้อยล้านเราจะทำมาโปรเจกต์อะไรกันไหมอะไรเงี้ยหรือแบบมีมีเป้าไหมแบบอะไรเงี้ย
ตอน ตอนนั้นเรา
จริงๆจริงๆเอ่อจริงๆไม่อยากพูดไว้เป็นกับดักตัวเองพี่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวรอดูก่อนดีกว่า
แต่จะมีคุยกันอยู่
แต่ไม่คุยกันอยู่
แต่ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกใช่ครับ
แต่เหมือนตอนนั้นคุยกับฟุกนะว่าถ้าเราได้ร้อยล้านเราจะอะไรนะ
สกเอ้าโทนี่จะ skinhead ครับ
ไม่ใช่แค่ผม
ยอม
ทุกคน ครับผม
เอาแล้วเราต้อง skinhead กันไหมเนี่ย
ถ้าอยากเห็นเรา
ใบปออยาก skinhead เปล่า
เรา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 ไม่อยู่ในข้อตกลงนี้
เอ้าไม่ได้อยู่ใน
แต่เราเป็นทีมเดียวกันนะไม่ได้นะเออ
เฮ้ย
อ้าวอ้าว ไม่เป็นไรทีมทีมเดียวกันเดี๋ยวให้กำลัง
ใส่วิกแล้วกัน
ก็รอดูให้รอดูละกัน
ใจเพื่อน
ครับ
ครับ
ตอนนี้แล้ว
<laughs>